สวัสดีครับ วันนี้พบกับ TG เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาทำตัวจุดชนวนแบบใช้ไฟฟ้า สำหรับจุดชนวนดอกไม้ไฟนะครับ นะฮะถ้าเราจะจุดชนวนดอกไม้ไฟ ธรรมดานะครับ เราต้องใช้1อ่ะ ก็ต้องมีไฟแช็กละ 2 ไม้ขีดละ นะครับ แต่ทีนี้ เราจะไม่ต้องการใช้ ไฟแช็ก ไม้ขีด แต่เราต้องการใช้แบตเตอรี่ ในการตัวจุดชนวน เนื่องจากนะครับการใช้ไฟแช็กเราก็ต้องไปลักษณะใกล้นะฮะ แล้วก็ออกมาอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ แต่ถ้าใช้ไฟฟ้า ระยะทางก็จะเพิ่มมากขึ้น ความปลอดภัยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ องค์ประกอบนะฮะแบตเตอรี่ครับ สายไฟฮะ แล้วก็สายไฟเส้นเล็กครับ เห็นนะฮะลวดทองแดงเส้นเล็กๆเนี่ยฮะ ลวดทองแดงเส้นเล็กๆโอเค แต่เราจะขาดไม่ได้ก็คือไม้ขีดนะฮะ1ก้าน1ก้านเท่านั้นนะครับ ไม้ขีด1ก้าน การทำนะครับ ปอกสายไฟนะฮะทั้งสองด้าน โอเคนำ สายไฟ อันนี้คือสายไฟตัวนำนะฮะ อันนี้คือสายไฟตัวจุดชนวน เป็นสายไฟที่เส้นเล็กกว่าครับ เพราะว่าถ้าสายไฟเส้นเล็กกว่านะฮะ จะทำให้เกิดความร้อน และความร้อนก็จะมา สัมผัสกับหัวไม้ขีดนั่นเอง จะทำให้เกิดประกายไฟหรือเหมือนเราจุดไม้ขีดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเหมือนเราจุดไม้ขีดแต่เราใช้ไฟฟ้าจุดแทน นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็นำ นะครับสายไฟนะฮะ ซึ่งพันกับสายไฟตัวเล็ก นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดฮะ เราได้ติดเทปกาวไปด้วย ตรงนี้นะฮะ ติดเทปกาวให้แน่น ทีนี้เราก็ได้สายไฟเส้นเล็กนะครับ ที่ พ่วงกับสายไฟเส้นใหญ่ข้างหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วเราก็นำสายไฟเส้นเล็กนะฮะมาพันนะครับ พันรอบ หัวไม้ขีด พันยังไงก็ได้ครับ พันรอบหัวไม้ขีด พอจะสบปุ๊บ พอครบรอบปุ๊บเราก็มาพันสายไฟอีกด้านหนึ่ง แค่นั้นนะฮะ แล้วก็ ทำเหมือนกันครับ ถ้าเกิดมีสายที่เหลืออยู่ก็ตัดมันทิ้งไป นะโอเคตัดทิ้งไป นะครับ ก็จะได้มาในลักษณะประมาณนี้ นะประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นำ เทปกาวมาปิดไว้นะครับ กันมันหลุดนั่นเอง นะ โอเค กันนั้นหลุด อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีตัวคีบไหมเอ่ยโอเค นะครับเราจะมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า ประมาณนี้นะฮะ โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาใส่ ขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับใส่ไฟใส่ขั้วแบตเตอรี่ ทีนี้ผมก็จะเหลือ ขั้วสีขาวนะครับ ขั้วสีขาวที่จะติดกับขั้วลบนะฮะ โอเค5 4 3 2นะครับ เราสามารถ จุดชนวนดอกไม้ไฟด้วยแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ นะฮะสามารถไปประยุกต์ใช้ในหลายๆด้านได้นะครับ TG ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ